ทุกชนพุทธบริษัททั้งหลายก่อนเวลาที่จะเจริญพระกรรมาฐานใกล้เข้ามาแล้วเวลานี้เป็นการรับทราบบุกกฎเครื่องกรรมก่อนหน้าจเจริญพระกรรมาฐานสำหรับกฎเครื่องกรรมในวันนี้ก็จะขอพูดถึงเรื่องเปรด แปลว่าเปรตที่จะพูดวันนี้ก็เป็นเวมานิกเปิดเหมือนกันเพราะว่าเปรตประเภทนี้มีลักษณะแปลกกว่าบรรดาเปรตทั้งหลายจัดว่าเป็นเปรตพิเศษคือมีวิมานเป็นที่อยู่มีสมบัติเป็นทิพย์แล้วก็มีนามฟ้าแวดล้อมสภาพทั้งหมดเป็นทิพย์ แต่ก็เป็นสภาพเปรตที่เสวยทุกขเวทนาร่างกายของเปรตก็เป็นเทวดาหรือว่าจะพูดกันสันส้นๆก็เรียกว่าเทวดาเปรตคือสภาพทั้งหมดเป็นเทวดาแต่ว่ามีสภาพเป็นอยู่เป็นเปรตเปรตประเภท,เทนี้ไม่มีโอกาสที่รับโมทนาส่วนกุศล รวมความว่าคำว่าเปรตข้ามดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้โปรดทราบไปด้วยว่าเปรตทั้งหมดเป็นกฎเศษของกรรมมาจากนรกบรรดาเปรตทั้งหลายจะเป็นเหล่าใดก็ตามทีต้องตกนรกมาก่อนพ้นจากนรกขุมใหญ่ก็ผ่านนรกบริวาร พ้นจากนรกบริวารแล้วก็มาตกยมาโลกเยียนรกตามกฎของกรรมตามที่กล่าวมาแล้วเสษของความเป็นสัตว์นรกยังเหลืออยู่ก็มาจตเป็นมาเป็นเปรตสำหรับเปรตนี่มีสิบสองระดับด้วยกันเมื่อพ้นจากความเป็นเปรตสิบสองระดับแล้วก็เป็นอสุรกายพ้นจากอสุรกายแล้วก็มาเป็นสัตติระชนัน ะาติชาก็เป็นจากสัตว์เล็กมาถึงสัตว์ใหญ่จอทั่งเป็นสัตว์ประเภทที่มีคนเม่ตาปราณีจึงได้จ,จะได้มีโอกาสพ้นโทษถ้าเศษกรรมของความเป็นสัตว์ยังไม่หมดก็มาเกิดเป็นมนุษย์ที่เสวยทุกขเวทนามีความเป็นอยู่มีสภาพไม่เหมือนกับคนธรรมดา เต็ไมไปด้ความแรงแค้นเต็ไมไปด้ความทุกข์ทั้งนี้ทั้งหมดก็เป็นกฎโคศษของกรรมจากนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโยคาวาจรทั้งหลายที่พากันเจริญเพร่กรรมฐาน จะเป็นพิสุสมมณในนุบาสุมบาสิกายก็ดีรับฟังแล้วก็จำจำแล้วก็พยายามละเว้นจากความชั่วทั้งนี้จะทำให้ตัวมัวหมองคือมีความทุกข์เราเกิดมาเป็นคนแล้วจงอย่าพยายามหันหลังกลับไปสู่บายภูมิ สำหรับเวมาในกระเปรตระดับที่สองนี้มีดังนี้คือกรรมประเภทนี้แปลกถ้าเราจะมองกันก็รู้สึกว่าเขามีความเมตตาปราณีดีเป็นคนที่มีความรักมีความเมตตาปราถนาความสุขแก่บุคคลทั้งหลายดัชสัตว์สำหรับเปรตพวกนี้ ก็ได้แก่คนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ไว้ดูชอบเลี้ยงสัตว์ไว้แข่งขันตัวอย่างเช่นประเภทเลี้ยงนกจะเป็นนกเขาแขกนกเขาไทยนกเขาเจ็กนกเขาฝรั่งก็ตามหรือว่าจะเป็นประเภทเลี้ยงนกพี่วสวยเอาเก็บไว้ให้ชมอย่างบรรดาสวนสัตว์ทั้งหลายก็ดี นักเลี้ยงสัตว์ไว้ดูตามบ้านเขาดีที่พูดนี้ก็มันจะหมายว่าเฉพาะจะเป็นนกอย่างเดียว <c oughs> สัตว์ทุกประเภทที่เลี้ยงไว้มีขอบเขตจำกัดเพราะว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีอิสระในการส่งตัวไม่มีอิสระในความเป็นอยู่ <c oughs> มีอาหารการบริโภคบริบูรณ์สมบูรณ์แต่ว่าเป็นไปตามอัตยาสัยของบุคคลผู้เลี้ยงอย่าลืมว่าสัตว์ก็มีหัวใจสัตว์ก็มีมันสมองไม่ใช่ถ้าเป็นสัตว์แล้วก็อย่าตามใจคนเสมอไปตอนนี้เมื่อสัตว์ทั้งหลาย ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีแต่ว่าเป็นการดีตามใจคนเลี้ยงแต่ว่าความปรารถนาของสัตว์ก็ไม่อยู่สัตว์อาจจะกินอยากจะกินประเภทนี้แต่ว่าคนเลี้ยงมีความเข้าใจว่าสัตว์ต้องการประเภทนั้นอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่ากินเข้าไปคนเข้าใจว่าดีแต่สัตว์ไม่ชอบ นี่ขอท่านหลายจงวัดกับลังใจของท่านกษัตริย์ดูว่าสัตว์ทัระเพศมีความรู้สึกมีความต้องการเหมือนกับคนแต่ว่าสัตว์นี่บอกไม่ได้หากว่าท่านจยาถามว่ากับคนเขาตามใจสัตว์เลี้ยงดูให้ดีทำไมจึงจะมีโทษ ก็น,นี่ขอท่านหลายพิจารณาดูว่าการเลี้ยงกักขังแบบนั้นเป็นที่พอใจของเราไหมและหายการบริโภคไม่ไปเป็นไปตามความพอใจของสัตว์ถ้าเป็นไปตามความพอใจของคนเื <c oughs> อคนผู้เลี้ยงสัตว์สัตว์ต้องการอะไรสัตว์ก็พูดไม่ได้ อย่างเลี้ยงสุนัขเราคิดว่าสุนัขชอบเนื้อเสเสมอถ้าหากว่าเราจะไปสู่กันให้ดีก็เนื้อหลายๆประเภททำอาหารหลายๆรสที่พอที่จะเป็นที่นิยมของสัตว์เอาให้สัตว์กินสัตว์จะเลือกประเภทไหนไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าส่งไปให้เธอก็ชอบ มีความปรารถนาในรถความเปลี่ยนแปลในรถย่อมมีอยู่สำหรับสัตว์ถ้าวา่าถามว่าเมื่อสัตว์อยู่วิสรภาพเธอไม่สามารถจะหาเลี้ยงตนได้ตามที่เราเลี้ยงแต่ถ้าว่าท่นนหลายอย่าลืมเธออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าเธอไม่ชอบและไม่เหมาะกับสัตว์แต่ว่าเป็นที่ชอบใจของสัตว์มันอาจจะมีอยู่ นี่ความต้องการของคนเลี้ยงด้วยความเมตตาปราณีแต่รับไม่เป็นที่พอใจของสัตว์นี่ประเภทหนึ่งในอีกประเภทหนึ่งถ้าหากว่าจะพอใจในด้านอาหารแต่ว่าอิสรภาพของสัตว์ไม่มีต้องถูกกักถูกขังเธออยากจะไปเที่ยวบ้างไกลๆก็ไปไม่ได้ขึ้นชื่อว่าโลกภายนอกสัตว์ไม่มีโอกาสจะเข้าไปสัมพันธ์ ต้องถูกกักบ,บริเวณอยู่ก็ลองนึกถึงจิตใจของเราบ้างสมมติว่าเขาจะสร้างบ้านให้เราสักหลังหนึ่งมีรั้กำแพงล้อมรอบในนั้นมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราปรารถนาแต่ถ้ว่าเราไม่มีโอกาสจะพึงไปสู่ภายนอกได้เราจะพอใจไหม ก็เป็นอันว่าเราไม่พอใจข้อนี้มีประมาณชั้นใดท่านที่มีอารมณ์เมตตาในสัตว์สงเคราะห์สัตว์เลี้ยงสัตว์ไว้ในขอบเขตได้มีความเมตตาปราณีนี่จัดว่าเป็นความดีของบุคคลผู้เลี้ยงแต่ด้ว,ว่าการขาดอิสรภาพไม่เป็นอิสระของสัตว์นี่เป็นภัยสําหรับท่านผู้เลี้ยงเหมือนกัน พราะอะไรก็เพราะว่าท่านไปกักขังสัตว์เาไว้สัตว์ไม่มีอิสรภาพที่พูดมานี่รู้สึกว่าจะยาวนักแต่ว่ายาวหรือไม่ยาวก็เพื่อความเข้าใจของท่านทัง้งหลายสำหรับเววม,มานิกรเปรดระดับที่สองนี้คือเป็นเปรตรที่มีวิมานเป็นที่อยู่ มีมานของเปรตก็มีสภาพเหมือนกับเทวดาทุกอย่างมีบริเวณรอมรอบมีเครื่องทิพย์เป็นการบริโภคมีความเป็นอยู่เป็นทิพย์ร่างกายของเปรตพวกนี้ก็มีร่างกายเหมือนกับเทวดามีนางฟ้าแวลรอมทุกอย่างมีความสุขไม่ต่างกับเทวดาทั้งหลายอื่นทั้งหมด ความต้องการใดๆในบริเวณนั้นเธอมีความปรารถนานได้สมหวังเหมือนกับเทวดาอื่นแต่ถ้างว่าเป็นเทวดาที่ต้องถูกขังอยู่ในบริเวณไม่สามารถจะออกภายนอกได้การที่ไม่ออกภายนอกได้ก็ไม่ใช่ว่าวิมานนั้นจะถูกกักจะถูกใส่กุญแจไว้าภายนอก ถ้าใส่กุญแจไว้ภายนอกเทวดาออกได้เพราะเทวดามีร่างกายเป็นทิพย์แต่ว่าสิ่งที่จำกัดไม่ให้เทวดาทั้งหลายเหล่านั้นออกภายนอกก็คือกงจักมีกงจักหมุนมีความเร็วสูงพัดผันอยู่รอบๆอบวิมานตลอดเวลา ถ้ากว่าเทวด,ดาคือเปรตทั้งหลายเหล่านั้นเราเรียกกันว่าเทวด,ดาก็ได้แต่ว่าเทวด,ดาประเภทนี้มีวิมานอยู่ในแดนเปรตเรียกว่าวิมานิก็เปรตถ้าหากว่าเธอจะยื่นมือออกไปหรือยื่นนิ้วออกไปก็เลยวิมานนิดเดียวกงจัดจะตัดมือตัดนิ้วทันทีถ้ายื่นที่สาวกออกไป <c oughs> ศีรษะก็จะถูกคงจัดตัดฟันทันทีเป็นอันว่าเปรตพู้นี้หรือว่าเทวดาผู้นี้ต้องอยู่จำกัดเขตนี่ขอบรนดาท่านทั้งหลายที่เป็นนักติยมในการเลี้ยงสัตว์ซึ่งมีความเมตตาปราณี ความจริงผลแนื่งความเมตตาของท่านนี้เป็นความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าเมตาย่อมเป็นเครื่องค้ำจุนโลกถ้าโลกนี้ทั้งโลกทุกคนต่างคนต่างมีเมตตาคือความรักต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างสมัครสมานสามัคคีกัน ต่างคนต่างยิ้มแย้มเข้าหากันต่างคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันโลกนี้ก็เต็มไปด้วยความสุขจะหาอะไรมาเป็นทุกข์ไม่ได้ตอนนี้ตาว่าท่านหลายจะถามว่าก็บรรดาปเปรตหรือว่าเทวดาทั้งหลายที่ตกถูกขังอยู่ในบริเวณ แต่ว่ามามีวิมานอยู่ในแดนเปรตเธอมีความเมตตาปราณีทำไมผลแห่งความดีจะไม่สนองเธอบ้างหรืออย่างนี้ก็ตอบได้ไม่ยากว่าผลความดีสนองแล้วคุณหนึ่งมีร่างกายเป็นทิพย์สองมีเครื่องประดับเป็นทิพย สามมีอารมณ์ใจเป็นสุขอย่างเทวดาสี่จะมีความปรารถนาอะไรก็ตามถ้าไม่เกินวิสัยของอุญญาีิการที่บำเพ็ญไว้เธอได้สมความปรารถนากายมีความเบาไม่มีความหนาวไม่มีความร้อนไม่มีความหิวไม่มีความกระหาย ขึ้นชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บของเธอไม่มีความแก่ของเธอก็ไม่มีขณะที่เกิดขึ้นในวันแรกมีความเป็นหนุ่มเป็นสาวชั้นใดร่างกายของเธอทั้งหลายเหล่านั้นที่มีอารมณ์ประกอบป็ิเมตตา <c oughs> จะทรงสภาพอย่างนั้นเป็นปกติไม่มีความร่วงโรย กำลังวางชายก็เต็มมีความสมบูรณ์บริบูรณ์รูปร่างหน้าตาของเธอก็สวยสวยเหมือนกับเทวดาทั้งหมดมีวิมานเป็นที่อยู่ก็สวยสดงงามมีวิมานทองเป็นต้นแล้วประดับประดับบรรดาบ,บริกแก้วทันหลายแพรวร,ร่างกายของเธอก็มีความสว่างสวัยสุดสวยงดงาม มีมานก็มีความสว่างสวยนางฟ้าที่เป็นบริวารก็แสนจะสวยและทุกคนก็ช่วยปฏิบัติเอาใจด้วยดีทุกอย่างอันนี้เป็นผลของเมตตาบารมีที่เธอทำไม่ใช่ว่าผลของเมตตาจะไม่มีสำหรับเธอนี่เราพูดกันเฉพาะนักเลี้ยงสัตว์ไม่ดูนะ ไม่ใช่เลี้ยงไก่ไว้ชนกันหรือว,ว่าเลี้ยงนกเขาไว้ขันเขาขันแข่งขันกันถ้าเลี้ยงไก่ไว้ชนกันไม่มาเป็นเปรตประเภทนี้เป็นเปรตประเภทที่ต้องถูกทุบถูก,ถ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 กตีหรืว,ว่านายนิราบาลจะปล่อยให้ตีกับสเสาเหล็กจะท้าอจะตีกับหินเหล็กหรืว่า และอาวุธที่มีความแหลมคมนี่แต่ว่านี่เขาเลี้ยงไวด้ดูเขาเลี้ยงไว้ชมให้ความปรนปลือทุกอย่างแก่สัตว์ที่เขาเลี้ยงเขามีความสุขอย่างนี้นี่แบบน่ายเขาไม่ตาแต่ว่าโทษที่กักขังบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีอิสรภาพเขาก็เลยต้องกลับ กลายเป็นเทวดาที่ถูกกักบ,บริเวณการถูกกักบ,บริเวณก็ไม่กักเฉยๆคือการกักเทวดานี่กายกักยากเพราะมีสภาพเป็นทิพย์ไม่ต้องมีช่องสำหรับลอดแกเข้าไปได้ความเป็นทิพย์ไม่มีอะไรมาป้องกันได้ แต่ว่าสิ่งที่ร้ายที่บริกักกังกันกันท่านก็คือกงจักใกล้กงจากก็เป็นกงจากทิพย์เสมอกันมันมีทั้งความร้ายมีทั้งความแรงมีทั้งความเร็วการเคลื่อนไหวของเทวดาพวกนี้ไม่สามารถจะพ้นไปได้นี่เหตุผลพระพุทธศาสนาเนี่ยมทีทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างแต่ตัดเป็นไปตามเหตุผล เจนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายหรือว่าบรรดาพโยคาวจรทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงรวบรวมระมัดตวางใจของท่านจงย่าเป็นผู้มีเมตตาประเภททรมานสัตว์หรือว่าจงย่าเป็นผู้มีมีเมตตาประเภททรมานคน นี่จงอย่าคิดนะว่าทำกระสัตร์มีโทษอย่างนี้ถ้าทำกับคนจะไม่มีโทษทำกับคนก็มีโทษเหมือนกันและดูมืนว่าจะมีโทษร,ร้ายแรงกว่าทำกระสัตรเพราะว่าบรรดาสัตว์ทุกประเภทองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่ายังอยู่ในเขตของอบายภูมิ ในเมื่อเธอทั้งหลายเหล่านั้นอยู่ในเขตของอาบายภูมิเมื่อรับโทษอย่างนั้นก็คิดว่าจะรับโทษไม่มากแต่ก็มากพนาดูเหมือนกัน <c oughs> เป็นอันว่าขอมรนดาท่านพโยคาวาจรทุกท่านจงพยายามรักษาใจของท่านไว้ด้วยเหตุและผล มีบริการหนึ่งสำหรับการอยู่ร่วมกันของพวกเราซึ่งเป็นคนโดยพระอย่างยิ่งพิสุมสมณนเนนลูกบาสุมบาสีกาเขากล่าวว่าเป็นผู้ทรงศีล <c oughs> แล้วก็เป็นผู้ทรงธรรมจัดว่าเป็นปูชนียบุคคลจงระมัดระวังอย่างยิ่ง ในจริยาของเราที่จะพึงประพฤติปฏิบัติจงคิดว่าเราไม่ใช่ครวาะนี่ว่ากันโดยสำหรับพระรนเนนอาจเรอารอาจจะเห็นมีการได้ยินข่าวอยู่เสมอเสมอว่าท่านที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาการบวชมีหลายประเภท คือประเภทที่หนึ่งบวชด้วยการเห็นภัยในสงสารที่เราเรียกกันว่าภิขุหรือว่าพิสุพิสุปแปลว่าเห็นภัยในสงสารท่านประเภทนี้ดีทั้งกายดีทั้งวาจาและดีทั้งใจมีความเรียบร้อยทุกอย่าง ที่ประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าอุปสมะชีวิกายพวกบวชเพื่อเอาศา,าสนาเป็นเครื่องเลี้ยงชีพหมายความว่าถ้าเราเป็นครวัตเราก็จะต้องประกอบอาชีพด้วยตนเองทุกสิ่งทุกอย่างต้องหากินด้วยความลำบาก แต่เมื่อบวตเข้ามาในศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคบรรดาพุทธศาสนิกชนที่มีความเคารพในพระพุทธศาสนาก็เทิดทูนเราในฐานะที่คิดว่าเป็นพระแต่ถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพรจอมไตรปรมศาสดา บางท่านเนี่ยดูกระเผิน,น,นคิดว่าเป็นคนดีถ้าทางเวลาคนไปคนมาดูลีลานี่คล้ายกับพาระอรหันต์มีวิชาการคือปริยัตความรู้ได้รับได้ยินได้ฟังมาบ้างศึกษามาบ้างดีมีลีลาในการพูดดีมีลีลาในจริยาดีอย่างท่านพระมาหากบ,บิน แต่ว่านำใจของท่านมีอารมณ์ที่เป็นอบายภูมิมกินจิตของท่านอยู่ตลอดเวลาได้แก่นหนึ่งจิตติดในรอรมณขนราคะมีความรักรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยการสัมผัสสองอารมณ์เต็มปด้วยความโลภโมโทสันในลาบยศสนเสริญสุข สามมีอารมณ์อิจฉาดี่สียาบุคคนอื่นเสียดสีคอยแคติเตียนพวกคนอื่นอยู่ตลอดเวลาโดยไม่ได้มองดูว่าอารมณ์เช่นนั้นของตนเป็นอารมณ์ที่เต็มไปด้วยความเลวถ้าเป็นครวญวก็เป็นครวาด่เลวปรยการที่ห้าก็หมายความว่าท่านมีจิตเต็มไปด้วยความหลง สี่นะในการที่สี่เต็มในความหลงหลงผิดคิดว่ากิจที่ทําเป็นความเลวนั่นมันเป็นความดีเป็นอน,นว่าเป็นผู้ทําลายระบบศาสนาขระองค์สมเด็จพระบรมชินสีบรมศาสดานี่สภาพอย่างนี้ก็เป็นอน,นุาจัดเป็นจริยาที่เป็นโทษ อดเขาเย็นเสียเวลาเปลา่ามารักษาจริยาเสียเวลาเปลา่าถ้าเาเป็นสมณเพศทำอย่างนี้ก็มีโทษยิ่งกว่าเวม,มาที่กระเรกคือหมายว่าวันลงเอเวจีไปตีนิ่ทรอย่างนั้นทำไปด้วยความเข้าใจผิดคำว,ว่าเข้าใจผิดเ็าเรียกกันว่ามิจฉาทิฐิมีความเห็นผิด ถ้ามีความเห็นถูกอน,นิสงส์บรรดาลความสุขในปัจจุบันและสัมปร,รายภพถ้ามีความเห็นผิดมันก็ทำผิดมันก็พูดผิดเพราะเราคิดผิดอน,นิสงส์ก็เป็นทุกข์เป็นโทษทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปร,รายภพเจ้นั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทท้งหลายที่เป็นอมบาสุอมบาสีกาก็ดี พิสุสวันเองคนดีจงระลึกนึกถึงถ้อยคำขององค์สมเด็จพระจินสีชี่ทรงตัดว่าอัตนาอยโูตโจยเทตาน,นังจงเตือนตนตนเองไว้เสมอจงกล่าวโทษโจดตนไว้เป็นปกติทั้งนี้ก็หมายความว่าดูความชั่วของตัวไว้ ให้เราเองพยายามเห็นความชั่วของตัวเองอย่าให้คนอื่นเข้ามานั่งมองความชั่วเห็นความชั่วของเราคนอื่นบางทีเขาจะเข้าใจผิดคิดว่าเราดีแต่ว่าน้ำใจของเรานี้ถ้าเราศึกษาในพระปฏิยติธรรมคำสั่งสอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเรานี่เป็นฝ่ายเจริญสมถกรรมาฐานวิปัสสนากรรมาฐาน จิตใจของเราควรจะแนบสนิทติดกับพระธรรมวินัยมีกำลังใจประกอบด้วยความดีคือคิดดีไว้เสมอเมื่อเท่าจิตเราคิดดีถ้าเราพูดก็พูดดีถ้าเราทำเราก็ทำดีถ้าจิตเราคิดชั่วเราพูดก็พูดชั่วเราทำก็ทำชั่ว ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายมัวเมาอยู่ในลาบยศทันเสริญสุขซึ่งเป็นโลกธรรมก็เป็นสิ่งที่น่าชินดายอย่างยิ่งฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและบรรดาภิสุสมณีทั้งหลายจงมีความเข้าใจตามนี้สังวรระวังไว้คือว่าจิตสรงไว้หนึ่งอาทิศีลนิสิขาทรงศีลให้บริสุทธิ ที่จิตสิศีราทรงฌานสมาบัติให้ตั้งมัน่นที่ปัญญาจิตขาทรงวิปัสนาญาณให้แจ่มใสท่านทัหลายจะคุณจักรวายยภูมิด้วยประการทั้งปวงเราจะไม่ต้องมาเป็นเปรตแบบนี้แล้วต่อที่นี่ไปเข้าบรรดาท่านทั้งหลายเวลาการแนะนำกันก็สมควรกับเวลาขอทุกท่าน ผู้รับฟังจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลและจงเจริญไปด้วยจากตุรพิทัพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนาสุขะพะละและปฏิพานหากทุกท่านมีความประสงค์เสียงใดก็ให้ได้เสียงนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสำหรับต่อน,นี้ไปก็ขอท่านทั้งหลาย โปรดเตรียมตัวเตรียมใจสมาทานพระกรรมฐาน